สวัสดีค่ะ มื้อนี้กับSawEsanBanthung เนาะค่ะ มื้อนี้เรามาลองทำเมนู สันคอสไลด์พันเห็ดเข็มค่ะ แล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มสุกี้นะคะ นี่กำลังลงกระทะแล้วค่ะ เดี๋ยวรอดูผลงานกันนะจ๊ะ